สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับ กราบสวัสดีนะครับ พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยนำนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งช่องนี้นะครับ พี่น้อง พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เป็นมื้อที่ 7 แล้วพี่น้องนะครับ ที่อยู่ภาคใต้พี่น้องนะครับ ที่มันลงมาอยู่ภาคใต้นะครับ เลาะตระเวนพี่น้องเอ้ยนะครับ อยู่ มื้อแรกก็เป็นหาดใหญ่พี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อที่สองก็ยะลา ที่สามก็ยะลา ที่สี่ก็ยะลานะครับ มื้อนี้ก็ เมื่อวานนี้ก็ที่ 5 ที่ 5 มุ่งหน้าขึ้นมาอยู่ที่สุราษฎร์ธานีครับพี่น้องครับ ขึ้นมาอยู่สุราษฎร์ธานี มื้อนี้ก็มื้อที่ 6 ละ มื้อที่ 7 แล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ มื้อนี้นอนมื้อที่ 7 ละพี่น้อง ห้องก็ดีเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ ห้องอยู่สุราษฎร์ ห้องเพิ่นราคาถูกแฮงเด้พี่น้องครับ ราคา 400 นะครับ 400 ห้องใหญ่ๆ เด้พี่น้องนะครับ ที่ให้เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ มีโต๊ะสองโต๊ะพี่น้องเอ้ยนะครับ เมื่อวานนี้อยู่ห้องฝั่งนั้นพี่น้องเอ้ย เบอร์ 20 เบอร์ 16 ห้อง 16 แต่มื้อนี้อยู่ห้องเบอร์ 19 นะครับ เบอร์ 19 เตียงนอนก็ดีดีแฮงเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่พี่น้อง คือผ้าห่มนี่ก็แบบ โอ้ อย่างหนาได้เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ นอนดีแฮงนี่ ราคา 400 นะครับ มื้อซืนมื้อก่อนนี่อยู่ที่ยะลา ห้องเพิ่นก็ดีอยู่เด้พี่น้อง อยู่ยะลา แต่ว่าผ้าห่มนี่ โอ้ บางแฮงดี หนาวก็หนาวบัดนี้ หนาว ถามห้องดีบ่ ห้องก็ดีนะครับ แต่ว่าห้องราคา 500 บาท 500 บาท ผมว่า 500 บาทกับ 400 นี่ กะ 400 ดีกว่าเด้ เพราะว่าผ้าห่มมันก็หนานะครับ ผ้าห่มมันก็หนา แล้วก็มีโต๊ะสองโต๊ะ โอ้ นี่บ่พี่น้อง มีโต๊ะสองโต๊ะ โอ้ มีห้องแอร์ ถือว่า โอ้ ดีแฮงพี่น้องเอ้ยนะครับ โอ้ย มาภาคใต้ 5-6 มื้อ 7 มื้อแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ มาก็เป็นไข้ บ่สบายซ้ำพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่สบายเป็นไข้ สิบ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ แล้วงานจากสุราษฎร์น่าสิไประนองต่อนะครับ จักสิได้กลับบ้านยามใด มาตั้งแต่วันที่ 31 มื้อนี้จนฮอดวันที่ 6 แล้วมั้ง วันที่ 7 วันนี้วันที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่ มื้อนี้วันที่ 5 แม่นบ่ 5 จนเป็นไข้พี่น้อง มื้อนี้เป็นไข้เนาะ เป็นไข้แฮงเนาะ คือแบบว่ามันนอนดึกแล้วก็กินข้าวบ่ตรงเวลา มันเจ็บท้องแน่นะพี่น้องครับ เจ็บ เป็นโรคกระเพาะครับ เป็นโรคกระเพาะ ปวดหัวนำพี่น้องเอ้ยนะครับ อันนี้ก็สั่งกับข้าว สั่งกับข้าวแล้วก็สิกินยาแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ย นี่ไปซื้อยามา ซื้อยามานี่ก็เบิด 100 กว่าบาทพี่น้องเอ้ยนะครับ นี่ก็ยาเป็นภูมิแพ้พี่น้องเอ้ยนะครับ คันไปเบิด คันหมดโต คันหมดตุ่ม คันไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ตามโตพี่น้องเอ้ย นี่ยาทา แต่ว่าเมื่อวานนี่แสบท้อง ออกฮ้อนท้องพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็เลยซื้อยามากินอีก ยาลดกรด ยาแก้กระเพาะพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่ไหวแฮงเลยเนาะ ป้องกันกรดในกระเพาะพี่น้องเอ้ย หมดยา โอ้ บ่ไหวแฮงเนาะ หน้าตานี่เบิ่งเป็นไรซีดไปเบิดละ คือแบบว่ามันนอนดึกนะพี่น้อง เดี๋ยวกินยาแล้วก็สินอนพี่น้อง กินข้าว สั่งกับข้าวอยู่นะครับ สั่งกับข้าวอยู่ เดี๋ยวกับข้าวมา แล้วก็สิกินข้าวแล้วก็นอนพี่น้องเอ้ยนะครับ ข้าวแล้วก็นอน มันดึก นี่ก็เกือบ 3 ทุ่มกว่าแล้วพี่น้องเอ้ยนะครับ 3 ทุ่มกว่าแล้ว ปวดหัว ปวดหัวแฮงเลยพี่น้องเอ้ยนะ ฮะ พู้นพี่น้อง ห้องน้ำ เห็นบ่ ห้องน้ำดีดีพี่น้องเอ้ยนะครับ ห้องน้ำดีดีดีนี่ มันมีปรับน้ำอุ่นนำเด้อพี่น้อง นี่ ปรับน้ำอุ่นนำ นี่ ปรับน้ำอุ่นนำ ปรับน้ำอุ่นน้ำร้อน น้ำอุ่นน้ำร้อน เห็นบ่ คือแบบว่า โอ้ สุดยอดพี่น้อง ห้องเพิ่นดีแฮงเด้ ห้องเพิ่นดี ส่ำราคา 400 นะพี่น้องครับ แต่ว่าห้อง 400 ห้อง 400 ถ้าเปรียบเทียบกะส่ำกันกับห้อง 500 พุ้นเด้พี่น้องครับ เพราะว่าที่อยู่ ที่เคยไปอยู่มานี่ ห้อง 550 ยังบ่ส่ำนี้เด้พี่น้อง ยังบ่ดีส่ำนี้เด้ แต่นี่ห้อง 400 นี่ โอ้โห ห้องใหญ่นำ เตียงใหญ่นำนะครับ เตียงก็ใหญ่นะพี่น้องเอ้ยนะครับ ไปอยู่หาดใหญ่ ยะลา ห้องยังบ่ดีส่ำนี้เด้พี่น้อง โอ้โห ห้องดีอีหลีพี่น้อง พี่น้อง แอร์เพิ่นก็ โอ้ เย็นคักอีหลีพี่น้อง จนหนาวพุ้นละยามคืนก็เลยนะครับ บ่ไหวพี่น้องเอ้ยนะครับ บ่ไหว เมื่อย โอ้ ปวดหัวแฮง ปวดหัวแฮงแบบ เจ็บท้องก็ปานนั้น เจ็บท้อง ออกฮ้อนท้อง แสบท้องนะพี่น้องเอ้ยนะครับ หมดแต่เงินซื้อยากิน หมดจากเป็นหวัดเป็นอิหยังแล้วก็ เป็นหวัดนี่บ่ค่อยเป็นเลยเด้พี่น้องครับ แล้วก็มาอันนี้นะ แสบท้องบาดนี้ แสบท้อง แสบท้องกินข้าวบ่ตรงเวลานะพี่น้องนะครับ ซื้อแต่ยากินหมดสองชุด เมื่อวานซื้อยาแก้คันแก้แพ้ มื้อนี้ซื้อยาลดกรดกระเพาะพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดงานเบิดมื้อเบิดเว็น เบิดมื้อเบิดเว็นแล้วมื้อนี้ นอน ตื่นก็แต่เช้าพี่น้องเอ้ยนะครับ เอาละพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ขอบคุณขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ที่เข้ามาเบิ่งครับ นะครับ ฝากพี่น้องให้กำลังใจนะครับ นะครับ กดซับสไครบ์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ เพื่อบ่าวเบียร์ได้เฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้องครับ นะครับ จักมื้อใดพี่น้องเอ้ย สิได้เมือบ้านนะครับ ยังบ่ฮู้อีก ก็น่าสิพู้นแหล้ว ว่ามันครึ่งเดือนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย ครึ่งเดือนพู้นแหละ ประมาณพู้นละ 20 พู้นละ วันที่ 20 พู้นละสิได้เมือ สิได้เข้ากรุงเทพฯพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็ยังเลาะพี้แหละพี่น้องเอ้ย ตระเวนแถวนี้ล่ะ ก็ว่าอยากเมือพู้นแหละ ผมไปหาหมอพู้นแหละพี่น้องเอ้ยนะครับ แต่ว่าเฮ็ดแนวนั้นบ่ทันแล้วนะ บ่ทันแล้วงานพี่น้องเอ้ย มาจัดงานอีเวนต์พี่น้องนะครับ บางคนก็ถามเข้ามาว่ามาเฮ็ดงานเฮ็ดหยังอยู่แถวๆภาคใต้ มาจัดงานอีเวนต์พี่น้องครับ อีเวนต์ตามห้าง ตามเดอะมอลล์ ตามจั่งซี้นะพี่น้องนะ นะครับ ตามบิ๊กซี ตามโลตัสจั่งซี้นะครับพี่น้องครับ นะครับ โอ้ พี่น้องปวดหัวแฮง เอาเลย โอเคครับพี่น้องครับ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆครับ ที่เข้ามาเบิ่งนะครับ พี่น้องครับ ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน ร่ำรวยสุผู้สุคนเด้อนะครับ พี่น้องครับ ค่ำคืนนี้นะครับ พี่น้องครับ มื้ออื่นลุยงานต่อครับ พี่น้องครับ ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้กำลังใจครับ พี่น้องครับ นะครับ ขอบคุณครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ